โอ้ยเช้าแล้วเนี่ย โอ้ยหนาวเหลือเกิน เฮ้ยนี่มันก็ต้นเดือนธันวาแล้วสินะ เฮ้ยวันนี้เรามาอยู่ใน เมืองน้ำแข็งที่มีแต่หิมะ เฮ้ยดีนะเนี่ยที่เราสร้างตรงนี้ได้สร้างถ้ำแห่งนี้ที่อบอุ่นที่สุด เออเอาละเราก็มีพอมีลัคกี้บ็อกบ้างแหละ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย อืมมีลัคกี้บ็อกเพียบเลยนะ โอเค โอ้ยออกไปอุ้ยหนาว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 อุ้ยอุ้ยออกไปสูดบรรยากาศหน่อยเร็วโอ้โหเอออาจจะเออเออ what มันคืออะไร โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมDREAMKUNGนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในซีรีส์เปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาสู้กับเอลซ่านั่นเองนะครับผมก็จากเรื่อง Frozen เองจากอ่า part ที่แล้วนะครับก็คือผมได้เปิด Lucky Block ได้สู้กับโอลาฟไปไปที่เรียบร้อยแล้วก็ผลเป็นยังไงก็ไปดูกันเอาเองแหละเนาะนะครับผมก็วันนี้มีอย่างละยี่สิบเจ็ดอันนะครับยกเว้น Lucky Block ธรรมดาไปสิบแปดอันก็คือ Lucky Block วิดีโอเกม กับ Lucky Block คริสต์มาสนั่นเองนะครับเราจะมาเปิดสู้กับเอลซ่าก็คือโปรเจกต์ที่จะเปิด Lucky Block สู้กับอ่าในหนังเรื่อง Frozen นี่ก็ก็นานแล้วนะแต่ก็ ลืมไปเลยนะแล้วพอมีภาคสองมาก็เออมาทำเลยแล้วกันเนาะเออนี่ครับสู้กับเอลซ่าเนี่ยผมก็เลือดเอลซ่าเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าหนาหนาเท่าเท่ากับ The Hulk ที่ผมสู้กับ The Hulk ล้านตัวแล้วรวมกันร่างเป็นตัวใหญ่ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็เลือดเป็นน้ำแข็งนะครับอืม นั่นแหละครับก็เป็นอะไรที่ยากก็สามารถเชียร์ได้นะครับผมระหว่างพี่ดีมกับเอลซ่าก็คอมเมนต์กันเลยตอนนี้เนี่ยผมแล้วก็ส่วน Facebook ส่วนตัวก็อย่าลืมไปกดติดตามกันได้ ไอ จี ก็อย่าลืมไปกด follow กันได้นะครับก็อยากอยากรู้ชีวิตประจำวันของพี่เป็นยังไงก็ไป follow ไปกดติดตามกันเอาเนาะแล้วก็กด add กันได้เผื่ออาจพี่อาจจะรับนะครับนะก็โอเคเราก็ไปเปิด Lucky Block กันเลยดีกว่านะครับไปนี่ครับสถานที่เปิด Lucky Block นั่นเอง ว้าววิวสวย ว้าวโอ้โห น้ำมันจะสวยขนาดนี้เนี่ย แม่เปิด Lucky Block คริสต์มาสก่อนเลยแล้วกันนะครับโอ้โหมาถึงก็ได้เพชรเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหคือดีอะแกบอกเลยว่าคือดี คือ very ดีมาก โอ้โหได้ไหมเนี่ย ได้ไหมแป๊บนึงนะ เอาไม่ได้เหรอ ถ้าเป็นอันอื่นได้สินะ งั้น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 เออผมไปอ่านคอมเมนต์มา น้องๆบอกว่า อ่า คนดูทุกคนที่บอกแบบว่าที่ผมถามว่าจะให้เอาเพชรพวกนี้มาตีบวกดีไหมอะไรอย่างนี้คำตอบคืออยากให้บวกเยอะมากกว่าไม่บวกนะครับนะก็ เดี๋ยวเราจะมาบวกกันช่วง นี้แล้วกันเนาะ lucky block อันนี้เราจะใช้กับ lucky block นี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็พี่ก็ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ ก็ต้อง ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ จริงๆช่วงเวลานี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แหละครับ แต่ก็ พยายามหาเวลาว่างมาอัดให้ได้ได้ได้รับชมกันนะครับ <laughs> ก็ขอกำลังใจสัก คนละไลค์ไปนะครับนะเออนะครับ มันไม่เกินไปหรอกนะครับนะแต่เกินใจน่าดู โอเค เปิดไปเลยนะครับโว้วเราได้ดาบมา ว้าวอันนี้เราแกล้ง เอ็น พี ซี ดีไหมอย่าไปแกล้งเขาเลยนะครับนะ <laughs> เราแค่วางนี่เป็นพิธีแล้วกันว่า DREAMKUNG มาเยือนนะครับนะไม่มีใครสามารถมาทำอะไรตรงนี้ได้นะครับ ใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวพวกนายพวกนายเออละซี่ นี่ นี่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 เป็นไงล่ะโกบะลาโกบะลานี่ไง DREAMKUNG มาเยือนนะจ๊ะบอกเลย โอเคเปิดอันต่อไปครับโอ้ได้ emerald นะครับผมเออเลยลืมดูดาบเลย sharpness ว้าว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  sharpness หกเลยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นไฟด้วยนะครับนะแล้วก็ unbreaking นะครับนะ unbreaking ใช่ไหม unbreaking เดี๋ยวเรามา test กับใครเดีย รอเราเจอพวกสัตว์ประหลาดไอ้ที่มันไม่ควรที่มันจะเกิดมาแล้วก็เราค่อยฆ่ามันดีกว่าเนาะ อะไรอ่ะ This drop should can and will be copy and paste into other lucky box copy and paste ช่างมันเดือดนะครับนะผมไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะครับนะเออก็ปล่อยไปใครรู้ก็ใครรู้เนี่ยไอ้คำสั่งเนี่ยคืออะไรก็คอมเมนต์กันมากันมาแล้วกันนะที่มันเขียนว่าอ่า the copy and paste drop อืม อ๋อ copy and paste drop นี่แหละผมไม่รู้อะนะครับก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะว่ามันคือไอ้หยังอะ นั่นแหละมันคือไอ้หยัง พี่ก็ไม่รู้นะครับ อ่าโอ้ snowman โอ้นายไม่น่าเกิดตรงนี้เลยไม่นะโอลาฟเพื่อนโอลาฟตายไปแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยเราได้อะไรมารู้ไหมท่านผู้ชมมันบอกว่า this is not for DREAMKUNG มาบอกว่าไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับไอ้DREAMKUNGเลย ก็จริงเอ้ยไม่ดีดีโอ้มันหลอกครับโอ้โห นี่ไม่ใช่ฮาโลวีนนะที่จะมาหลอกหรือเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงหรือหลอกอะไรเนี่ย ปะโถเอ้ย หมดแล้วนะครับโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญนะครับนี่ครับสามารถเอาไปตีบวกได้นะครับ บอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆกันด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์นิดนึงนะครับซีรีส์ Lucky Block ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์รักนะเพื่อนสาวนะครับ ก็ คืออันเนี้ยเป็นซีรีส์ที่ผมแบบว่าโคตรตั้งใจจะทำมากๆนะครับ นะก็ on air ไปแล้ว สี่ อี พี เอ้ย สาม อี พี อี พี ที่สี่ก็จะได้รับชมกันในเร็วๆนี้นะครับผมก็วันเสาร์นี้นะครับนะใครอยากดูช่วงเวลาแปดโมงตรงนะครับ อย่าลืมมาเจอกันได้นะครับนะเราก็จะมาดูพร้อมกันนะครับผมนะก็ ผมรับรองได้เลยว่าตอนที่สี่เนี่ยคือมันสนุกมากๆนะครับนะคือมีด้วยทั้งความเข้มข้น ด้วยทั้งความดราม่าด้วยความหักมุม ด้วยความสงสารนะครับครบรสแน่นอนนะครับนะในวัน วันเสาร์นี้ที่จะถึงนะครับนะก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูนะครับมันจะเป็นอะไรที่ ตึงตราตึงใจพอสมควรกับท่านผู้ชมนะครับนะเพราะว่าผมแบบว่าตั้งใจอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูจริงๆนะครับผมตั้งใจทำมากๆอ่ะแต่คือคนดูไม่ค่อยมีอะครับ อันนี้แหละคือเป็นอะไรที่เศร้ามาก นี่เลยครับโคตรเศร้านะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ on air ไปแล้วสาม อี พี นะผม อี พี แรกก็ ก็ปูเนื้อเรื่องไปนะครับ อี พี ที่สองก็ ยังไงอะ อี พี ที่สองก็เริ่มเข้มข้น อี พี ที่สามก็เริ่มหนักหน่วง อี พี ที่สี่ก็นั่นแหละครับเข้าสู่ความเข้มข้นโคตรของโคตรจะเข้มข้นนะครับผมพูดแค่นี้แหละนะครับก็มาสนุกจริงๆนะครับงานก็เป็น อ่า Final Project หรืองานสุดท้ายของพี่ในปีนี้ด้วยเนาะก็ รบกวนรบกวนใช้คำว่ารบกวนนะรบกวนไปดูกันด้วยนะครับเนี่ยอ่า อืมนั่นแหละครับก็เห็นน้องๆเนี่ยบอกว่าพี่ชอบมากเลยทำไมแบบว่าสนุกมากนะแต่พี่ตัดต่อดีด้วยแต่ทำไมพี่ไม่ค่อยได้ทำเลยล่ะเห็นพี่ไม่ค่อยได้ทำเลยนะเห็นพี่แบบว่าทำถี่มากเลยทำช้ามากอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ น้องต้องเข้าใจพี่ก่อนนะอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งด้วยความที่พี่ ไม่ค่อยว่างกับการทำ YouTube เท่าไหร่นะพักหลังนี้นะครับด้วยความที่ ท้อด้วยความท้อที่แบบว่ายังไง YouTube แบบ เออแต่มันวิวมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าหมดไฟอะไรนิดนึงนะครับแต่ก็ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากแล้วก็พี่ก็ยังยืนยันตัวเองว่าจะทำต่อไปอะเนาะแต่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำนะครับนะแต่ถ้าเกิดยอดวิวแบบเมื่อก่อนก็อาจจะเลือกสักทางหนึ่งนะครับนะเออคือตอนนี้คือพี่เรียนอยู่ศิลป์ดนตรีนั่นก็คือเรียนทางเน้นไปทางดนตรีสากลนะครับก็คือ ก็คือซ้อมทุกวันนะครับซ้อมดนตรีซ้อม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 ดนตรีแล้วก็ไปประกวดไปแข่งอะไรเงี้ยครับอืม ก็ จริงๆนะคือแบบว่ามันก็เหนื่อยนะครับนะก็อยากได้แบบ อยากให้อยากหาคนเข้าใจสักคนนึงนะครับนะเออไม่ใช่ให้หาคนเข้าใจสักคนอยากให้น้องๆทุกคนเข้าใจพี่นะครับนะด้วยแต่คือยังไงเนี่ยมันมาทุกเสาร์แน่นอนนะครับผมแต่คือ เออบางบางวันที่มันไม่มาวันบางเสาร์ก็คือแบบว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยก็คือแบบว่า อ่านักแสดงไม่พร้อมอ่า บทไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นอะไรที่โคตรแซด ใช่นะครับ โคตรจะ sad ผมกล้าพูดเลยว่ามันจะเป็นโคตรจะ sad นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็มันจะจบภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอนนะครับนะท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนแบบอาจจะแบบว่าอาทิตย์นึงอาจจะสองตอนก็ได้นะครับนะ เพราะว่าต้องเร่งทำจริงๆนะครับนะอ่าแล้วก็แบบว่าจริงจังกับการทำพอสมควรนะครับนะ อืมก็ไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เดือนนี้เนี่ย จะมีไหมครับรักนายเพื่อนสาวใช่ไหมก็จะมีอ่า story เสริมขึ้นมาด้วยนะครับ story เสริมก็คือ story คริสต์มาสนั่นเองนะครับผมวันคริสต์มาสนั่นเองใครยังไม่ได้ไปดูอ่าปีที่แล้วก็ไปดูได้นะอ่า story ของปีที่แล้วของผมก็คือคริสต์มาสนะครับนะเออก็จะทำแบบแนวนั้นแหละจะทำให้มันดูแบบว่าดูดีขึ้นดูแบบว่าดูมีอะไรขึ้นนะครับทำให้มันแบบว่าโอเคขึ้นนะครับนะเออแบบว่ามีความสมจริงแบบว่าพัฒนาอะไรอย่างงี้ขึ้นหน่อยนะครับนะเออดูไม่น่าเบื่ออะไรอย่างงี้นะครับ ก็น่ารักครับ จะมีอ่าเดือนนี้เดือนธันวาคมนี้จะมีสอง สอง story ก็คือ story รักนะเพื่อนสาวยันจบโปรเจกต์นี้เลยยันปีใหม่เลย ส่วนแล้วก็ส่วนอีกอีกอีก story หนึ่งก็คือ story เดี่ยวคือ story ตอนเดียวคือจบก็คือ story คริสต์มาสนั่นเองนะครับแล้วก็ระหว่างที่จะมี story สอง story นี้ก็จะมีพวก lucky block ที่ผมลงให้ท่านผู้ชมได้ดูตอนอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละครับวู้ได้เลยมาเนี่ยว้าวก็จะได้ดูกันแบบนี้เนี่ยครับดูไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลยครับก็ lucky block ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับนะน้องๆขอมาพี่ก็จัดไปนะครับเออจัดไปอุ้ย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 โอ้ยโอ้ยของดีนะเนี่ยของดีอ่ะนะปั๊บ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 โอ้ยแกน้องน้องตะลักเดี๋ยวลองบวกสิโอ้โอ้ได้มาร้อยหนึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับโอเคบวกไปเรื่อยๆนะครับบวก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 นะครับผมก็คืออยากจะชี้แจงอะไรอีกก็มีนะก็คือเรื่องของการติดตามข่าวสารของชีวิตประจำวันของพี่ดีมนะครับก็อยากให้ไปติดตาม Facebook ส่วนตัวของพี่นะครับนะสำคัญเลยก็คือ Facebook ส่วนตัวของพี่แล้วก็ Instagram ของพี่หรือ ไอ จี ของพี่นั่นเองนะครับก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยลง story ทุกวันเลยนะครับนะแบบว่าเออตัดพ้ออย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็ลงทุกวันอ่ะนะครับนะไม่มีวันไหนไม่ลงเลยนะครับเออถ้าวันไหนไม่ลงก็คือขี้เกียจลงนะครับนะแล้วก็นอกจากจะเป็นแฟนอ่า Facebook ส่วนตัวอ่าแล้วก็อะไรอีกอะ Facebook ส่วนตัวกับ ไอ จี อ่าใช่ใช่ก็คือจะมีทั้งอ่า FANPAGE ด้วย FANPAGE นี่พี่ก็เริ่มจะกลับมาทำนิดนึงนะครับก็แบบว่าเอออย่างนั้นจะมีไลฟ์ด้วยนะเดี๋ยวก็จะมีอ่าอะไรเข้ามาให้มันดูแบบว่า นอกจาก YouTube ก็จะไปผมก็จะไปทำแบบพวกนี้ด้วยแหละนะครับนะเออเพราะว่าอย่าไปทำ Facebook ด้วยนะครับเห็นเขาบอกว่าแพลตฟอร์มมันดีนะครับก็ไปติดตามทั้งสามช่องทางก็คือ Facebook ส่วนตัวแฟนเพจ DREAMKUNG แล้วก็ Instagram ของพี่นั่นเอง อินสตา อินสตาแกรมส่วนตัว อินสกา อินสตาแกรมส่วนตัวใช่ <laughs> อินสตาแกรมส่วนตัวนะครับก็พี่ตั้งเป็นแบบว่า อ่าบัญชีลับอะนะครับนะก็คือน้องๆอยาก follow น้องก็กด follow ส่งคำขอไปเลยพี่รับเองนะรับทุกคนนะครับนะอ่าเผลอๆเนี่ยน้องน้อง follow พี่มาพี่อาจจะ follow กลับก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับเออพี่อาจจะแบบ โชคดีน้องๆเออคือน้องอาจจะโชคดีแบบว่าเออพี่อะไรอย่างงี้แบบว่าพี่อ่ะแบบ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  นั่นแหละพี่อ่าฟอผมฟอหนูอะไรอย่างงี้นะครับนะโอ้โห กูจะเปิดหมดไหมในวันเนี้ยไอชิบหายโอ้โหอุ้ยอันนี้ก็ค่า สู้กับเอลซ่าได้แล้วแหละมั้งอืม วิดีโอเกมนี้เป็นอะไรที่ lucky block ที่โคตรจะดี นะครับดูสิครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็จะออกลูกแหลกๆนิดหน่อยนะครับโอ้โหผมว่าเอาออกดีกว่านะครับ อืม มันจะเจริญต่อชีวิตเรามากนะครับนะ ว้าวนี่ไม่ใช่เพนนะครับนะ มันจะเป็นแบบอ๋อวิดีโอเกมเจมนะครับผม ชุดเกราะเราวางไว้ตรงนี้นี่คือแร่สปาว้าว สุดยอดนี่อันนี้ครับเราสามารถเอาไปทำพวกเกราะชุดเกราะได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราเปิดดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดขาดแคลนก็อันนี้แหละอันนี้ไม่ดี ใช่เห็นไหม ไม่ดีเพราะอย่างนี้นี่แหละนะครับโคตรจะเซ็ง เซ็งเซ็งเซ็งสุดจะเซ็งเซ็งเซ็งมานมานมานสุดอ่ะมานมานมานเซ็งที่สุดแล้วมานอ้าวมานที่สุดแล้วเซ็งอ้าวเซ็งมานเซ็งกูนะเซ็งเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ทางกลับของดิฉันอยู่ไหน ทางกลับของผมอยู่ไหนครับท่านผู้ชมครับโอ้อยู่นี่เอง ดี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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา โอ้ Trident เยี่ยมไปเลย โอ้เกาะเดิมนะอธิษฐานนะครับโอ้โหไม่ทันอธิษฐานแม่งให้กูมาแล้วไม่เอาไปกินแล้วเว้ยปะโทจิโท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 ถัง เฮ้ย นายเอาของเสียมาให้ข้ากินข้าไม่กินหรอกนะไอ้เจ้าโง่เว้ย อืมโอเคเหลืออีกสิบสี่อันนะครับผมท่านผู้ชม ชิวๆไปวันนี้ อุ้ยคาวาอิ บางคนก็เรียกว่าคาวายคาวาอินะครับผมเรียกว่าคาวาอิแล้วกัน โอ้อันเดิมนะครับนะเอออันเดิมอันซ้ำก็วางไปข้างบนแล้วกันเนาะ โอเคอันไหนที่เราไม่คิดว่ามันใช้แล้วมันไม่สามารถสู้กับ เอลซ่าได้ก็จะไม่เอาไปสู้นะครับอืมอันนี้พอพอได้พออันนี้ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้อะไรอ่ะ The Hulk Potion ว้าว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 ได้ The Hulk Potion มานี่เราก็กินขาดแล้วนะก็คือเราสูสีกับ Frozen เอ้ย คือเราสูสีกับเอลซ่านะครับนะเออคือเป็นอะไรที่ดีนะครับคือเลือดเราสูสีกับเอลซ่านะครับนะ เออก็เป็นเลือดน้ำแข็งนะแต่เราเป็นเลือด The Hulk นะครับนะ โอ้ยพี่รู้สึกหายใจไม่ออกไงไม่รู้นะครับ โอ้ว้าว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  โอ้ โอเค โอเคอย่างน้อยก็ได้ธนูกลับมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่เป็นยาอะไรอะสเตรเตรโพชั่น ผมไม่รู้ว่าผมไม่อยากใช้อ่ะเอออันนี้เป็นช็อกโกแลต โอ้ทำให้เราไวขึ้น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ยเอาโห้ยเอาโห้ย เอาเอาเอาวะล่ะเอาวะล่ะนัดเดียวจอดนะครับไอ้น้อง เอาละ ไม่เอาแล้วนะครับอันสุดท้ายในวันนี้ ว้าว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 ไม่มีอะไรเลยนะครับ อาโห้ยอาโห้ยอาโห้ยแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมทำเกาะดีกว่านะครับ ตัดไม้ด้วยมือเปล่าทั้งทั้งที่เราก็มีขวาน เพื่ออะไรของกูวะเนี่ยกูทำไปเพื่ออะไร นี่ไง เอาละ ทำเสื้อกันเถอะว้าวเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับโอ้โหมันไม่พอแล้วสินะ ไม่เป็นไรนะว้าว โอเคทิ้งไปไม่ใช้ก็ทิ้งไปนะครับอันไหนไม่ใช้เราก็ทิ้งไป อ่านี่ นี่ โอ้รองเท้าโอ้ให้ตายเถอะ มันผิดหวังมากผมผิดหวังกับมันมากเลยนะครับนะที่มันเป็นแบบนี้นะครับ วันหลังจะเป็นแบบนี้ได้ไหมข้าขอร้องแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสนะครับถึงเลือดเราเนี่ย จะน้อยแต่เราก็มีเลือดเดอะฮักพอที่จะอาจจะสู้ได้นะครับนะถ้าเกิดผมไม่นัดเดียวตายก่อนนะครับนะโอเคก็ พร้อมแล้วก็อย่าลืมกด คอมเมนต์ ว่า ระหว่างDREAMKUNGกับเอลซ่าใครจะชนะนะครับเชียร์ใครก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้กูหาทางกลับอยู่นะครับท่านผู้ชมครับทุกคนครับ ทางกลับนี่มันอ้ออยู่นี่นี่เอง โอ้ได้เวลาหนาวกลับมาหนาวแล้วอุ้ยหนาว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  เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ใครอยากเห็นผมสู้กับเอลซ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปเร็วกันเลย ไป อาเลอาเลอาเล อาเลอาลูอาเลอาลูอาลูอาลีอาลา อาลูอาลูอาลูอูลูอูลูเว้ยสูสีสูสีตายังไม่ได้กินยาเดือฮักเลยอะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 โอ้โหเลือดเขาหนาหนามาก หนามากหนาขนาดนั้นเลย หนาขนาดนั้นเลยเหรอเอลซ่าอือหืออือหือ ไม่มีอะไรเยียวยาเขาได้แล้วใช่ไหม ฮะ โอ้ถ้าเลือดจะหนาขนาดนี้นะ นี่มามาสิมาสิมาสิโอ้ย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 ก่อแตกไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาอะไรต้องต้องเราต้องหาอะไรสู้แล้วแหละ ดาบนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ฮึฮึฮึ อะไรอะยามหมดลิ้นเหรอ ทันสิทัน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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไกลๆก่อน โอ้ย โอ้ยอะไรกันวันนี้ อื้อหือ ร้ายจริงๆ เอลซ่าร้ายจริงๆ มานี่ มานี่ นี่ นี่ไง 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 โอ้โอ้โอ้ว้าว ว้าว ว้าว อือหือ อือหือ ดาบแรงที่สุด ดาบแรงที่สุด นี่ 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 เก้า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  นี่คือยังสู้ไม่ได้อีกเหรอ โอ้โห อึดมาก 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 เฮ้อ เหนื่อยแล้วนะ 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 ได้ เดอะฮักโพชั่น มา วู้ มา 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 หายไปไหนแล้ว มานี่ เอลซ่า ก่อนที่ยาฆ่าจะหมดฤทธิ์เนี่ยนะ ยาฆ่า อุ้ย หมดฤทธิ์ได้ไม่นาน หมดฤทธิ์แล้ว อืม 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 โอ้โห สู้กันอย่างตอนกลางคืนครับ มันขนาดไหนก็ดูเอา มันขนาดไหนก็ดูเอาครับท่านผู้ชม นี่ครับ ติดกำแพง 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 อุ้ย เขาเจาะเกาะป่ะเนี่ย เจาะเกาะบนนี่เมื่อกี้ เจาะเลือดเลย โอ้โห นี่ไง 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 นี่ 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 ได้ ได้ ยัง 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 ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ยัง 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 อื้อหือ โอ้โห เดือดขนาดนี้ ถ้าภายในสิบวิยังไม่มีใครตาย คือจบ คือเสมอ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาการแข่งขันครับผม โอ้โห ก็คือ จบด้วยเสมอครับผมกับเอลซ่าในวันนี้นะครับผมนะก็ ถือว่าสนุกสนุกนะครับนะก็เดี๋ยวเราโอ้โห เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับเอลดิมคุงปะทะเอลซ่าหนึ่งล้านเก้าล้านเก้าพันเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันล้านคนนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดิมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม yeah.
I need to get you out of my head right now, right now.
I need to get you out right now. One, two, three, let's go.